เอาสวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วงแลงครับวันที่สิบกุมภาพันธ์แล้วครับพี่น้องครับเผลอแป๊บเดียวครับ เมื่อนี้บ่าวตึงมีงัวทองครับเป็นเล่มันเด้อตัวนี้ครับเป็นเล่มันครับคุณนะครับ ส่วนมากสิออกบามันหลายกว่าครับเพราะว่าสงสัยแม่เพิ่นเป็นชะโลเล่ครับ จะมีสายเล่จักหน่อยครับ ท้องแปดเดือนสิเข้าเก้าเดือนแล้วครับแปดเดือนแล้วครับพี่น้องครับ สูงร้อยสี่สิบห้าครับลูกสองค่าทอง อยู่ในท้องเพิ่นว่าสมช็อกโกแลตมาเด้อแต่ว่าเอกสารบ่มีให้ครับเอกสารบ่ครบครับ ตัวนี้ซื้อจากชาวบ้านมาครับนี่ครับ งัวเชื่องดีครับแข้งขาใหญ่เด้อผู้ใดมักงัวงาม เขาเกตงัวงามเด้ครับตัวนี้ครับงัวงามลำโตยาว หัวหลุนครับ นี่ครับหน้าตา เชื่องดีนิสัยดีบ่ดื้อบ่ซนครับพี่น้องครับ มื้อนี้เปิดราคาเอารถแลกแจกแถมครับ จาก สามหมื่นสามพัน ครับเหลือ สามหมื่นสองพัน ครับพี่น้องครับส่งฟรีได้สองร้อยกิโลเด้อ ใครสนใจ มักงัวใส่ใหญ่ลำตัวยาวแข้งขาใหญ่นิสัยดี นมซีเต้าครับนมซีเต้าอยู่แข้งขานี่แข้งขานี่ใหญ่ครับ กีบเล็บขอเท่างามอยู่เด้อครับเล็บหนาเล็บหลังงามครับนมกะซีเต้า สามหมื่นสองพันครับพี่น้องครับสนใจโทรมาเลย นี่เขาบ่มีดอกเขาตุปุนี่ละ เชื่องดีหูดีจมูกบ่ฉีกบ่แหว่งครับ สูงร้อยสี่สิบห้าครับลูกสองค่าทองเด้อพี่น้อง ลูกสองค่าทองบ่าวตึงตัวทองให้แล้วครับ แปดเดือนได้ครับประมาณแปดเดือนได้ออกเดือนมีนาครับเพิ่นว่าครับจำได้แต่มือออก เดือนมีนาจักวันที่เท่าใดครับเพิ่นซ้อมแจ็คพอตร้อยล้านไว้ ไม่ สมมัก อิหยังล่ะช็อกโกแลต โทษขออภัยครับ สมช็อกโกแลตไว้ครับ เพิ่นจำได้แต่มือออกครับ เดือนออกวันที่กบ่จักออกเดือนมีนาครับ จำได้แต่ออกเดือนมีนาจากวันที่ใดครับ ตรวจท้องให้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับบ่าวตึงตรวจให้แล้ว ประมาณแปดเดือนกว่าได้ครับเพราะว่า ลูกขึ้นมาจอแล้วเด้ครับ จับได้บายได้ครับงัวหูดีเชื่องดี ลำตัวยาวเรื่องหนังหนาว่าต้องห่วงครับหนาแห้งครับ ขวัญจับดี หนาแห้งหนางามครับงัวตัวนี้หนางาม หนางามประกันทองนะครับแปดเดือนแล้ว ใส่ใหญ่ๆ ใส่บิ๊กบิ๊ก สนใจโทรได้ครับ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เด้อเฟซกับตึงบาเบอร์รับผสมงัวงาม สำหรับผู้อยู่ต่างประเทศอยากซื้องัวกับบ่าวตึงครับเข้าเฟซมาเลยครับ ตึงบาเบอร์รับผสมงัวงามครับนี่คือซื้อเฟซครับ แข้งขาใหญ่ดีครับกีบเล็บคอเท่างามดี แข้งขาทกถอนเฮาประกันให้อยู่แล้วสิบห้ามือ ประกันทองร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อตัวนี้ครับใหญ่ครับ สามหมื่นสองพันครับด่วนครับพี่น้องครับใครต้องการงัวใหญ่งัวหูงัวเชื่อง งัวทองงัวสดสด กะโทรมาครับ บ่ได้มาดูปันใดเด้อครับงัวงามเป็นตะเบิงแล้วกะทองน้ำครับ ไปละไป ไปพุ่นเร็ว ไป ไป นี่ครับสิให้เบิ้งช่วงท้ายครับช่วงข้างทางนี้ครับด้านซ้าย ลำโตยาวแห้งครับพี่น้องครับลำโตยาวแห้ง บรรยากาศช่วงแรงแล้ว พุ่นนะ สูงร้อยสี่สิบห้านมเริ่มไข่แล้วเด้อครับพี่น้องครับเพราะว่าแปดเดือนกว่าเลยครับสิเขาเก้าเดือนแล้วเด้ แข้งขาใหญ่ดีพุ่นน้ำค่ำเดินทุกมือเลย หยุดหยุดหยุดอย่าออกคอกเด้ ไป ไป สามสิบสองครับพี่น้องก็เป็นพ่อสื่อกกหางใหญ่หนึ่งพุ่นนะ กกหางใหญ่แห้ง โอ้ยสุดยอดสามหมื่นสอง สนใจโทรด่วนเด้อผู้ใดเห็นงัวงาม ตัวนี้กะฝ่าวโทรหาบ่าวตึงได้ครับพี่น้องครับ ลำยาวดียาวอัดลาด ส่งฟรีกะสองร้อยโลไปเลย งัวทองแปดเดือนสิเขาเก้าเดือนแล้วนมเริ่มลงเต้าแล้วเด้ครับเพราะว่ากำหนดคลอดเดือนมีนาคมเดือนหน้านี่แหละครับพี่น้องครับ เดือนมีนาคือได้รุ่นแท้แน่นอน ว่าสิเป็นเพศหญิงหรือเพศชายครับพี่น้องครับ เอาไปรุ่นกันครับ พิกัดกะบ้านนาวาครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญ ของว่าบ่าวตึงคือเก่าครับ ไปไปไป ไปไป ไล่ไปเด้อ ไป ไปอุ้ยหนาหลายพี่น้อง หนาอีหลีทึ่งหนาทึ่งหู กกหางใหญ่เถเด้อครับกกหาง กกหางใหญ่ๆเลย พุ่นนะเบิ้งโค่นหาง โค่นหางเลยครับ พุ่นน้ำค่ำเดินทุกมือครับงัวไก่ขอด งัวใกล้คลอดแปดเดือนสิเข้าเก้าเดือนแล้วเด้อครับ เพศเริ่มย่ามแล้ว เพราะว่างัวออกเดือนมีนาครับ เจ้าของเพิ่นจำได้แต่เดือนออกจักออกมือใดบ่ฮู้สมจักพอร้อยล้านไว้ครับ แน่ สิออกไปย่างแล้วบัดนี้ ออกไปหากินหญ้าครับ ปุ่นหูดี เล่มหญ้าก็ดีเบิ่งเลยครับเล่มหญ้า ยาวอัดลาด ยาวคักยาวแน่ ปุ่นเบิ่งกกหางครับ กกหางโค่นหาง อย่างมืดแน่จักหน่อยครับเพราะว่าช่วงแรงแล้วครับ บรรยากาศช่วงแรงแล้ว ปุ่นนะ ออกนอกคอกแห้งใหญ่ครับวันนี้ครับ สามหมื่นสองพัน สมพอช็อกโกแลตไว้เดือนมีนาคลอดครับ งัวท้องจะเข้าเก้าเดือนแล้ว ฝ้าวโทษเด้อครับพี่น้องฝ้าวโทษเด้องัวเล็บหญ้าดีขนาด เล็บหญ้าดีแห้งคุณน่ะ ปุ้ยเล็บหญ้า สุดยอดแล้วงัวตัวนี้ แข้งขาก็ใหญ่ดีครับน้ำล่างสวยดี เบิ่งโค่นหางครับเบิ่งโค่นหาง ตาหลังกว้างดี ตาหลังกว้างดี กกหางใหญ่ๆ ใหญ่อีหลีครับกกหาง เล่ผสมมันนะครับตัวนี้ครับ มันสมเล่เล่สมมันนะตัวนี้ สงสัยแม่เพิ่นเป็นชาโลเล่พระเจ้าสมบามันทับเข้าไปครับ เนื้อหนังก็เลยหนา หนาแห้ง สูงอัดลาดสูงร้อยสี่ห้าครับเกือบร้อยห้าสิบต่อไปครับ สามหมื่นสองพี่น้อง สนใจโทรด่วน ไผมาง่วงงามเขาข้อเขาลัก จัดไปครับค่ำคืนนี้เห็นคลิปนี้ก็ฝ้าวโทรหาบ่าวตึงได้เลยครับ ขอบคุณพี่น้องครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับคุณพ่อคุณแม่ครับเข้ามาติดตามรับชมคลิปครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงก็ขอคำว่า สวัสดีครับผม